สวัสดีครับเพื่อนๆ ลดน้ำหนักสร้างกล้ามให้ได้ผลเร็วที่สุด ทำอย่างไร การลดน้ำหนัก สร้างกล้ามให้ได้ผลเร็วที่สุดนั้นสามารถทำได้โดย การทำควบคู่กันไปทั้งการออกกำลังกายและการควบคุมอาหาร โดยต้องคำนึงถึงปัจจัยสำคัญ ดังนี้ การออกกำลังกายที่ช่วยลดน้ำหนักและสร้างกล้ามได้ดีที่สุด คือการออกกำลังกายแบบผสมผสาน Hybrid Training ซึ่งประกอบไปด้วยการออกกำลังกายแบบ Weight Training และการออกกำลังกายแบบ Cardio โดยการออกกำลังกายแบบ Weight Training จะช่วยสร้างกล้ามเนื้อ ส่วนการออกกำลังกายแบบ Cardio จะช่วยเผาผลาญไขมัน สำหรับการออกกำลังกายแบบ Weight Training ควรเน้นฝึก กล้ามเนื้อทุกส่วน โดยแบ่งการฝึกออกเป็น 2-3 วันต่อสัปดาห์ ในแต่ละวันควรฝึกกล้ามเนื้อประมาณ 6-7 ท่า ท่าละ 3 เซต เซตละ 12-15 ครั้ง โดยควรเลือกท่าที่ออกกำลังกายที่ถูกต้องและเหมาะสมกับสภาพร่างกาย สำหรับการออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอ ควรเน้นการฝึกแบบแอโรบิก ประมาณ 30-60 นาทีต่อครั้ง สัปดาห์ละ 3-5 วัน โดยควรเลือกกิจกรรมที่ตนเองชอบ และสามารถทำได้อย่างต่อเนื่อง เช่นการวิ่ง ปั่นจักรยานว่ายน้ำ หรือเต้น การคุมอาหาร ก็เป็นอีกปัจจัยสำคัญในการลดน้ำหนักและสร้างกล้าม โดยควรรับประทานอาหารที่มีประโยชน์และครบถ้วน ในอาหารหลัก 5 หมู่ เน้นรับประทานอาหารที่มีโปรตีนสูง คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน และไขมันดี หลีกเลี่ยงอาหารที่มีน้ำตาล ไขมันอิ่มตัว และไขมันทรานส์ ปริมาณโปรตีนที่ควรได้รับต่อวัน อยู่ที่ประมาณ 1.6 ถึง 2.2 กรัมต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัม โดยโปรตีนที่ดีต่อการสร้างกล้ามเนื้อได้แก่ เนื้อสัตว์ ปลา ไข่ นม และผลิตภัณฑ์จากนม ปริมาณคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนที่ควรได้รับต่อวัน อยู่ที่ประมาณ 40-60% ของพลังงานทั้งหมดที่ร่างกายควรได้รับในแต่ละวัน โดยคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนที่ดีต่อร่างกาย และดีต่อการสร้างกล้ามเนื้อได้แก่ข้าวกล้อง ขนมปังโฮลวีต ข้าวโพด ธัญพืช ปริมาณไขมันดีที่ควรได้รับต่อวันอยู่ที่ประมาณ 20-35% ของพลังงานทั้งหมดที่ร่างกายได้รับ โดยไขมันดี ต่อการสร้างกล้ามเนื้อได้แก่น้ำมันมะกอก น้ำมันปลา อะโวคาโด เหล่านี้เป็นต้น นอกจากนี้ควรดื่มน้ำให้เพียงพอประมาณ 8-10 แก้วต่อวัน เพื่อช่วยให้ร่างกายทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยสรุปแล้วการลดน้ำหนักสร้างกล้ามให้ได้ผลเร็วที่สุดนั้น สามารถทำได้โดยการออกกำลังกายแบบผสมผสานควบคู่ไปกับการควบคุมอาหารอย่างเหมาะสม โดยควรคำนึงถึงปัจจัยสำคัญทั้งปริมาณและคุณภาพของอาหารที่ได้รับ ตลอดจนปริมาณการออกกำลังกายในแต่ละวัน เพื่อให้ร่างกายได้รับสารอาหารและพลังงานอย่างเพียงพอต่อการสร้างกล้ามเนื้อและเผาผลาญไขมัน อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเน้นไปที่การเต้นแอโรบิกก็ได้ ทำได้ง่าย ทำได้ทุกคน ทุกเพศทุกวัย นี่คือสาระดีๆ ที่ช่องบูมบอดแคสต์นำมาฝากเพื่อนๆทุกคนครับ หากชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม